ค่ะ วันนี้น้ำหวานจะมาทำอะไรคะ มาเก็บฟ้าทะลายโจรอันไม่ใช่อันนั้นต้นใต้ใบลูก นี่ต้นใต้ใบ
วันนี้นางหวานจะมาเก็บฟ้าทะลายโจรค่ะ
ฟ้าทะลายโจรอยู่นี่ค่ะ เก็บฟ้าทะลายโจรนะคะ
ฟ้าทะลายโจรมันเกิดขึ้นมาเองนะคะ
เด็ดเอาสวยๆลูก
มันแอบขึ้นมาค่ะ
เด็ดเลยค่ะ เด็ดสวยๆกินกี่ใบดีคะ ให้กินแม่ด้วย
เดี๋ยวนางหวานจะกินโชว์นะคะ
สองใบ
กินไล่โควิด
เอากี่ใบดี ให้แม่กินไอ้นั่นมันผักอันนั้นมันอะไรอ่ะ นั่นมันผักโขม กี่ใบคะ ให้แม่กินกี่ใบคะ อ่ะพอละไป น้ำหวานจะกินโชว์ใช่ไหมคะ อ่ะกินตรงนู้นอ่ะรสชาติเป็นไงคะ ขม
ขมหวานค่ะ
โอ้ยขมหวานด้วยโอ้โหอ่ะเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วกลืนเข้าไปเลยค่ะ
แปลกๆ
ฮะ เป็นไงรสชาติเป็นยังไงลูกเคี้ยวเคี้ยวแล้วกลืนเข้าไปเลย เป็นไงไหมคะ เป็นไงบ้างลูก ฮะ มันยังไงคะ
ขมค่ะ
ขมมันขมขมมันเป็นอะไรคะ ฮะ ขมเป็นอะไรลูก หวานขมเป็นอะไรคะไหนบอกแม่สิลูก
ขมไปแล้ว
ขมเป็นอะไรนะ
แต่ว่าข
ขม
มมากค่ะ
ขมเป็นยา ไหนดูสิกินให้ดูหน่อย กินโชว์หน่อย เอาเร็ว กิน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 โชว์หน่อย โชว์ ขมเป็นยา เคี้ยวเลย เคี้ยว รสชาติเป็นไง
อะไรคะ แรงมาก
โอ้ยขมแรงมาก โอ้กลืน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  กลืนเข้าไปกลืนเข้าไป แต่แม่กินกินอ่ะ เอาใบใหญ่ๆเลยแม่จะกินใบใหญ่ๆเลย เราจะกิน
สู้ๆกันนะคะเราจะรอดไปด้วยกันบ๊ายบาย
Oh no!